เข้าใหม่เลยนะคะคันนี้พามาอัปเดตนะ กระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงกับโฉมนี้นะคะ Isuzu dmax หนึ่งจุดเก้า ตัว X Series รถปี สองพันยี่สิบสอง เท่านั้นนะคะ ไมล์เพียง หกหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะสำหรับคันนี้รับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแต่อย่างใดนะคะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อย คันนี้ระบบกุญแจเป็น smart keyless นะคะ ด้านในได้เบาะหนังมาให้แล้วพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอตรงกลาง touch screen เกียร์ออโต้แบบ หก สปีดเลยนะ ใครกำลังมองหากระบะสี่ประตูไว้ใช้งานนะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดนะคะ ติดตามชมได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องรถกระบะมือสองตั๊กเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะตั๊กพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับตรงนี้นะเขาเรียกว่าโกดังสามนะคะ ที่เก็บสต็อกรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ที่ร้านนะคะมีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถครอบครัวนะคะ มีให้เลือกครบนะพร้อมกับรับประกันโครงสร้างตัวถังให้เลยว่าตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะตาขออนุญาตพามาพบกับรถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้เข้าใหม่นะคะโฉมนี้บอกเลยว่าหล่อมากๆ ใครที่กำลังตามหานะคะ บอกเลยว่าให้รีบนะคะ กับตัว Isuzu dmax นะคะ Hi-lander หนึ่งจุดเก้า ตัว X Series คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ผลิต ยี่สิบสองจุดยี่สิบสอง เลยสำหรับคันนี้ ไมล์เพียง หกหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นกับราคาตั้งขายของเรา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน เท่านั้น รายได้เป็น สอง เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะสำหรับคันนี้ยังได้เรทดอกเบี้ยพิเศษอยู่นะ ของเรานะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มีประวัติเครดิตดี สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนก็ทำไฟแนนซ์ได้นะ ที่ร้านมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ ทั่วประเทศเนาะ แล้วก็ที่สำคัญทางร้านนะคะมีตรวจสอบสภาพโครงสร้างตัวรถให้ด้วย จากบริษัทชิคที่ได้รองรับมาตรฐานจากเยอรมันนะคะ สองร้อยสิบห้า รายการนะคะ พี่ๆไม่ต้องกังวลใจเลย ร้านเรานะคะเปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะคะ ไม่เคยมีประวัติเสื่อมเสียนะว่าเป็นรถที่สภาพไม่สวยนะคะ ย้อมแมวเอามาขายไม่มีอย่างแน่นอนนะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยเนาะ ที่ร้านนะคะ คันไหนที่ไม่มีวารันตีศูนย์แล้วนะคะ แถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ไปเลย หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตร ซ่อมศูนย์นะคะพี่ๆ เดี๋ยววันนี้นะคะตาขออนุญาตพามาดูโครงสร้างบอดี้ภายนอกภายในของเจ้า หนึ่งจุดเก้า ตัว X Series คันนี้กันนะคะ โฉมนี้บอกเลยว่าออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ เก เก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะ ตอนนี้ประหยัดลงไปอยู่ประมาณ สองแสนสอง สองแสนสาม แล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหา จะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยเนาะสำหรับโฉมนี้นะคะคันนี้ได้ไฟหน้านะคะ เป็นลูกแก้วแบบโปรเจคเตอร์มาให้แล้วเรียบร้อยมาพร้อมมาพร้อมกับตัว Daytime Running Light นะคะ Bi แอล อี ดี นะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมีมาให้ครบแล้วนะคะ บอกเลยว่าทรงนี้หล่อมากๆนะสำหรับโฉม X Series ของเรานะคะ ตัวนี้ฝากระโปรงมีติดสติกเกอร์นะคะ เป็นรุ่นของเขามาให้แล้วเรียบร้อยเนาะกระจกด้านข้างนะคะ เป็นตัวพับปรับเก็บไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วที่ข้างกระจกนะคะ กระจกรอบคันเป็น part อะไหล่เดิมนะ ไม่เคยมีปรับมีเปลี่ยนมานะคะ โครงสร้างต่างๆเดิมนะคะ หลังโครงหลังคานะคะ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะสำหรับใครที่กำลังมองหากระบะสี่ประตูนะที่สำคัญคันนี้ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เกียร์ออโต้ข้อที่สำคัญก็คือผู้หญิงสามารถขับได้นะ ใส่โลบง roll bar เป็นชุดแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับโฉมนี้นะ X Series นะคะนานๆเข้ามากันทีนะคะ โดยปกติแล้วเข้ามาปุ๊บจะไปเลยนะ คันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ อาจจะยังไม่ได้ขัดสียังไม่ได้ล้างทำความสะอาดให้เนียบทั้งหมดนะคะ รอบคันอาจจะมีร่องรอยอยู่บ้าง แต่ถ้าหากสนใจคันนี้ติดต่อหาตักได้เลย ศูนย์หกห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสามห้าเก้า นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะ ในส่วนของล้อแม็กของเขานะให้ดูเลย แม็กของเขาเท่มากนะคะ ยางติดมากับตัวรถเลยนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ part อะไหล่เดิม แม็กขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ ด้านหน้าของเขานะเป็นดิสเบรกนะคะ แบบคีบระบายความร้อนนะ ช่วงหลังนะคะ เป็นตัวแหนบนะคะ เป็นตัวเสริม มีตัวเหล็กกันโคลงอะไรมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อัตราเร่งดีนะ แล้วก็ที่สำคัญ dmax หรือว่า Isuzu เนี่ย แบรนด์ที่เราใช้เป็นแบรนด์ตลาดเนาะ ข้อ ข้อสำคัญก็คือว่าอะไรหาง่าย ศูนย์บริการมีเยอะ แล้วก็ เครื่องอึดถึกทนนะคะ เครื่องอึดถึกทนเนาะ ในส่วนของพวงมาลัยตัวนี้นะคะ เป็น multifunction มาให้แล้วนะ แล้วก็หน้าจอตรงกลางเป็น touch screen มาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังนะคะ เกียร์เป็นออโต้แบบ หก speed นะคะ ด้านในของเขานะคะ คุมโทนสีดำนะ สีดำ คุมโทนสีดำตัดด้วยนะคะอ่าด้ายสีแดงนะคะ เบาะก็ได้เบาะหนังนะคะ มีสัญลักษณ์ X Series มาให้แล้วเรียบร้อย ตัวเบาะสมบูรณ์นะคะ ไม่มีร่องรอยการแตกการขาดนะคะ นั่งสบายๆเลยนะคะ ห้องโดยสารกว้างมากนะ สี่ประตูก็จะเป็นคล้ายๆ ถ้าเทียบกันก็จะเป็นโครงเดียวกันเป็นกับรุ่นพวก พี พี วี นะสำหรับคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน เท่านั้นนะ สนใจติดต่อหาตักได้เลย ศูนย์หกห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสามห้าเก้า นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะ โครงสร้างต่างๆนะคะนี่ตะคงตะเข็บนะคะ สปอนเมนอาร์คมีให้เห็นชัดเจนกันแบบนี้นะคะ ไม่ใช่รถที่ชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะ ดูรถไม่เป็นสามารถพาช่างมาตรวจเช็คได้เลยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับขันไข ถ่ายให้เห็นกันแบบนี้นะคะ เผื่อพี่ๆไม่สะดวกไม่มีเวลามาดูรถตัวจริงนะคะ สามารถดูผ่านคลิปวิดีโอนี้ แล้วสามารถตัดสินใจซื้อได้เลยเนาะ มาเจอกันอีกทีวันรับรถนะคะ ทางร้านมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่อะไรเงี้ยเช็คให้เนาะถึงรอบเปลี่ยนทางร้านเปลี่ยนให้นะคะ ให้พี่ๆไปตูเป็นตัวพร้อมใช้งานนะ ตัวแผงประตูนะคะ มียางซับเสียงมาให้เรียบร้อยตะคงตะเข็บต่างๆ ชัดเจนนะคะ พี่ๆสังเกตเลยนะคะ สีมันจะเสมอกันทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเดิมจากโรงงานจะเป็นการชุบสีนะคะ ไม่ใช่การพ่นสีนะ การทำสีแต่ละครั้งนะคะ อะไรทุกอย่างจะประกอบ แล้วก็เป็นการชุบสีนะ สีจะเสมอกันทั้งหมดนะคะ ในส่วนของด้านหลังตัวนี้นะคะ มีช่องแอร์มาให้นะเบาะของเขาก็แน่นๆนะคะ สีดำตัดด้วยตะเข็บสีแดง หนังดูแล้วนั่งนั่งน่าจะสบายนะคะ เป็นหนังนิ่มๆนะ แล้วก็ดูแล้วน่าจะระบายความร้อนได้ดีนะคะสำหรับโฉมนี้นะ มีที่วางแขนพักแขนมาให้ด้วยนะคะ โครงสร้างต่างๆ ทางร้านการันตีให้เลยนะคะ คุณพี่ ซื้อไปตรวจสอบพบเจอ มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะ จมน้ำมานะ เอามาขายคืนได้เลยนะ โครงสร้างต่างๆ หัวน็อตทุกจุดถ่ายให้เห็นกันแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้โกหกกันยากแล้วเนาะ แล้วก็ด้วยความที่ว่า ร้านเราเปิดมานานนะคะ เราจะไม่ซื้อรถที่มีตำหนิมาขายนะ เราจะไม่ซื้อรถที่มีตำหนิมาขายนะคะ ในส่วนของด้านท้ายตรงนี้ด้านท้ายมีกล้องถอยหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีสัญลักษณ์ตัว X Series นะโฉมนี้บอกเลยว่าขายดีมากๆนะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นของเขา มีแม็กไลเนอร์มาให้พร้อม โรบง roll bar มีมาให้ครบเลยค่ะ บอกเลยว่าเท่มากๆนะคะ ใครที่ชอบออกทริปเดินทางบ่อยๆนะ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ก็จริงนะคะ แต่แรงม้าของเขานะคะถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้ากันเลยทีเดียว ที่ใช้เครื่องจุด หนึ่งจุดเก้า เพราะว่า อาอยากประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะคะ หัวนงหัวน็อตนะคะ ไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะถ่ายเห็นกันแบบนี้นะคะ ในตัวของส่วนของฝาท้ายนะคะ หนึ่งจุดเก้า แต่ได้แรงม้านะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยนะคะ เท่ากับเครื่อง สองพันสี่ นะ แรงม้าตัวนี้นะคะ เพราะอีกแบรนด์หนึ่งใช้เครื่อง สองพันสี่ นะคะ แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเช่นเดียวกัน ด้านล่างของเขามียางอะไหล่มาให้เราเรียบร้อยนะคะ ยางอะไหล่เดี๋ยวเราใส่คืนให้นะคะ ใส่เก็บให้นะ ด้านละช่วงล่างของเขาเป็นแหนบนะคะ เป็นแหนบนะ มีตัวกันโคลงมาให้แล้วครบนะคะ ขับแล้วไม่ดึงดังดึงดังแน่นอนนะคะ โฉมใหม่ๆเนี่ยทำกันโคลงมาให้นะคะ เพิ่มความนุ่มนวลนะ เดินทางกันสี่ท่านห้าท่านเนี่ยถือว่าสบายๆเลยนะคะ โครงสร้างช่วงล่างต่างๆนะคะ เดิม ซื้อไปเลยบอกเลยว่ากระบะนะคะ รถอเนกประสงค์นะคะทำไมถึงเรียกว่าอเนกประสงค์ก็คือว่าสี่ประตูเนี่ยสามารถนั่งได้เหมือนทรงเก๋งเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง แล้วก็สามารถขนของได้ด้วยนะคะ เผื่อใครออกไปแล้วอยู่ๆอยากออกไปค้าไปขายนะคะ ได้กระบะสี่ประตูไปถือว่าตอบโจทย์ ไม่ต้องไปเปลี่ยนรถ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูกัน สตาร์ทเครื่องให้เห็นกันแล้วนะคะ ตรงนี้หน้าจอตรงกลางอ่ะไม่มีสัญลักษณ์แปลกประหลาดขึ้นนะ ระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบแอร์ใช้งานได้อย่างปกตินะคะพวงมาลัยแน่นๆตึงๆแบบนี้นะคะนี่เป็นเบรกเป็นคันเร่งนะให้ดูเลยนะคะ เป็นเบรกเป็นคันเร่งนะคะ ไม่สึกนะ ไม่สึกไม่หล่อนะคะ หกหมื่นห้าพัน กิโลเมตรก็คือ อาสมเหตุสมผลเนาะนะคะ ตัวนี้มีปุ่ม auto off ด้วยนะคะกันล้อลื่นไถลหมุนฟรีนะคะ ตัวนี้ ปุ่ม <laughs> ปุ่ม auto ปุ่มประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วตัวนี้ปุ่ม traction control นะคะกันล้อเลื่อนไถลหมุนฟรีนะคะ ด้านในคุมโทนนะนี่เป็นสีดำแบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นกล่องเนี่ยสามารถใส่ของได้นะคะ ด้านในก็พรีเมียมนะคะ ถือว่าเป็นกระบะอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ข้างในทำออกมาได้สวยนะ แล้วก็เป็นโฉมนี้ด้วย X Series นะคะ คนจะหาเยอะเนาะ ตัวนี้นะคะคอนโซลด้านข้างนะคะ กระจกปรับออโต้ที่ฝั่งคนขับนะนะคะ แผงประตูด้านข้างเป็นหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีแดงนะคะ สปอนเมนอาร์คซีลต่างๆถ่ายให้เห็นชัดเจนกันแบบนี้นะคะ ว่าเดิมจากศูนย์นะสำหรับคันนี้สวยน่าใช้นะคะฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน เท่านั้นนะ รายได้ สองหมื่นหกพัน บาทนะคะ ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำหรือแค่มีใช้บัตรเครดิตนะคะผ่อนดีผ่อนตรงเกิน หนึ่ง ปีนะ สามารถนะคะใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวเช็คเครดิตก่อนได้เลยนะ โครงสร้างต่างๆเดิมนะคะนี่ให้ดูสปอนเมนอาร์คเนี่ยมันแกะไม่ค่อยออกนะคะ ตัวนี้แน่นมากๆนะคันนี้เพิ่งมาเลยนะคะ ปียี่สิบสองไม่เพียง หกหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นด้วยนะคะ โครงสร้างต่างๆนะหลังโครงหลังคาไม่มีเปิดไม่มีเปื้อนนะคะคันนี้บอกเลยสภาพสวย แค่ล้างแล้วก็ขัดสีเท่านั้นเองนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องกัน มาในส่วนของตัวด้านหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Blue Power นะคะอ่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด สี่ สูบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ โครงสร้างต่างๆเดิม แผ่นเพจนะคะ แบบนี้ไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะคะ หัวน็อตไม่เคยมีการขยับขันไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ สตาร์ทเครื่องให้ดูกันเลยนะ ให้ test เสียงนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีสั่นไม่มีสะดุดนะคะ แล้วก็ไม่มีพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ไหลเยิ้มนะ ตัวนี้นะคะให้ดูว่าเครื่องใหม่นะคะ พี่ๆจะสังเกตนะอุ้ยวิ่งมา หกหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัวเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างเนาะถ่ายให้เห็นกันชัดๆแบบนี้นะคะ คานด้านนงด้านหน้าด้านข้างนะคะ ไม่มีร่องรอยของการแกะการไขนะ สบายใจได้เลยสำหรับคันนี้นะคะ ตัว หนึ่งจุดเก้า X Series นะ สีดำด้วยนะคะนานๆเข้ามากันทีนะ หัวน็อตด้านในนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยมีแกะมีขยับนะ ช่องระบายอากาศกลมมนแบบนี้นะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ อยู่ให้ครบเลยนะคะ ตัวนี้ซีลด้านข้างตะเข็บด้านข้างต่างๆเดิมนะ จิกไปเป็นรอยเล็บให้เห็นถึงความยืดหยุ่นนะคะ ตัวนี้ฝากระโปรงทำมาใหม่นะคะ เป็นโครงสร้างพิเศษนะคะ ของตัวแบรนด์นะ เวลาเกิดอุบัติเหตุจากด้านหน้าฝากระโปรงจะไม่ตีเข้ากระจกนะคะ ไม่ตีเข้าหาตัวเรานะ จะพับนะคะ พับงอขึ้นหรือว่าพับดิดขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการ safety เรานะคะ ผู้โดยสารที่อยู่ด้านใน คนขับที่อยู่ด้านในด้านหน้านั่นเองนะ Isuzu ก็ทำออกมาได้ดีนะคะ ขายแต่กระบะกับรถครอบครัวนะ แต่ก็เป็นแบรนด์นะคะ ที่เป็นแบรนด์ตลาดอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยด้วยที่อะไรที่หาง่าย เรื่องความทนทานนะคะ แล้วก็ค่า maintenance ต่างๆนะคะ ก็สมเหตุสมผลนะคะ กับตัวแบรนด์ของเขานะ ขอฝากไว้อีกหนึ่งคันนะคะ กับตัวกระบะสี่ประตูยกสูงคันนี้นะคะ Isuzu dmax hi-lander นะคะ หนึ่งจุดเก้า X Series นะคะ ตัวนี้ สี่ ประตูนะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไมล์ หกหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน นะคะ ตีกลมๆ รายได้เป็น สอง เท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำเลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ พี่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ